สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยช่อง สิบเอ็ด ร่วมกับกองทุนบ้านเด็กดี ภูมิใจเสนอ เด็กดี เด็กไทย รักความเป็นไทย รักความเป็นไทย ขยันหมั่นเพียรเด็กดี เด็กไทย รักพ่อรักแม่รักใครฟังคิดอ่านเขียนรู้รักสามัคคี เมืองไทยก้าวไกลเพราะมีเด็กดีเช่นฉันและเธอ บ้านเด็กดีเปิดแล้วจ้า
โอ้วันนี้อากาศดีจังเลย เพื่อนๆเรามาสนุกด้วยกัน สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและเด็กๆทางบ้านที่รักทุกคน เอ๊ะมีน้องตุ๊กตานะคะกำลังเต้นรำใช่ไหม แล้วก็อยากจะชวนเพื่อนๆทางบ้านทุกคนเลย ลุกขึ้นมานะคะ อากาศสดชื่นมากมาเต้นรำเต้นรำกัน เห็นไหมคะ กระดุกกระดิกกระดุกกระดิกได้ด้วยน้องผึ้งนะคะ ไม่ใช่แต่จะร่าเริงบินเที่ยวไปมาชวนเพื่อนๆมาเล่นกันแล้ว น้องผึ้งน้อยนะคะ ยังชอบอ่านหนังสือด้วยเป็นนักอ่านด้วยสิคะ เอ๊ะดูซิหอบอะไรมาที่ท้องของผึ้งน้อยนะ เป็นหนังสือเล่มโตเลยค่ะ นี่ใช่ไหม แล้วก็มีภาพที่สวยงาม มีเรื่องราวด้วยนะคะ ผึ้งน้อยบินออกไปหาดอกไม้ โอ้แล้วก็ดูดน้ำหวาน เสร็จแล้วก็ชวนเพื่อนแมลงปอบินเล่นกัน เหนื่อยแล้วก็นั่งพักผ่อน ดื่มน้ำค้างจากใบไม้ โลชิงช้าไปมา แล้วก็เล่นดนตรีกับเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็บินกลับรัง โอ้โห ดีจังเลย อ้าว แล้วเพื่อนกระต่ายล่ะ ชอบอ่านด้วยหรือเปล่า ชอบมาก ดูสิที่ท้องของน้องกระต่ายนะคะ ก็มีหนังสือเล่มใหญ่เลย กระต่ายชอบกินหัวแครอท แล้วก็เดินเดินกระโดดเล่น เจอกระรอกน้อยด้วยสิ แล้วก็กระโดดจ้อมลงไปในธารน้ำ ดื่มน้ำให้ชื่นใจ ทักทายกับเพื่อนหมูกับเพื่อนหมา เสร็จแล้วกลับบ้าน บอกแม่จ๋ากระต่ายน้อยรักแม่ที่สุดเลย ครอกฟี่ครอกฟี่ เวลาเหนื่อยแล้วก็นอนหลับ แล้วเพื่อนแกะล่ะ เพื่อนแกะชอบอ่านด้วยใช่ไหม ใช่ มีหนังสือเล่มโตเลยอยู่ที่ท้องของแกะ แกะน้อยชอบเต้นรำ แล้วก็ทำท่าบินอยู่ท่ามกลางอากาศที่สดชื่น แล้วก็กระโดด ดูสิ ดอกไม้สวยเหลือเกิน เพื่อนๆล่ะ เรามาเล่นด้วยกันนะ นี่ ฉันจะเต้นรำหมุนตัวอยู่บนปลายเท้า แล้วก็ร้องเพลงให้เธอฟังนะ มามาเร็วๆเข้า มาเต้นรำก่อนถึงเวลานอน แล้วฉันก็เหนื่อยเหลือเกิน นอนหลับครอกฟี่ครอกฟี่ แล้วเพื่อนทั้งสามตัวนะคะ น่ารัก อยากจะชวนเพื่อนๆทางบ้านเนี่ย มาอ่านหนังสือกัน เวลาอ่านนะคะ ทำให้เราฉลาดแล้วก็รอบรู้ แล้วตอนนี้ไปฟังนิทานสนุกๆจากพี่แหวนได้เลยค่ะ
บ้านนิทาน
อ่าเด็กๆเคยเห็นช้างกันไหมคะ
เคยค่ะ
ช้างงวงยาวแค่ไหน ปกติช้างงวงยาวแค่ไหน แค่นี้ อ่าสมมุติว่าช้างงวงยาวแค่นี้ แต่วันนี้เรื่องที่พี่แหวนจะมาเล่า ช้างงวงยาว ยาวมากๆเลย ยาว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 ผิดปกติเลย ดูซิว่านิทานเรื่องนี้จะเป็นยังไง อ่า เรื่องนี้ช้างตัวนี้ชื่อว่าอัลเฟรด อัลเฟรดเป็นช้างที่มีงวงยาวมากๆเลย ไหนมาดูกัน อ่า นิทานเรื่องนี้เกี่ยวกับเรื่องช้างน้อยตัวหนึ่งมีงวงยาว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 อ่า อัลเฟรดอาศัยอยู่ในสวนสัตว์ เขาเป็นช้างที่ใจดี เป็นช้างที่เป็นมิตรกับทุกคน แต่ว่างวงของเขาไม่เหมือนกับช้างตัวอื่นๆ ช้างตัวอื่นๆงวงแค่ไหน ไหนช้างปกติตัวแค่ไหน ถ้าสมมติตัวเนี้ย ตัวแค่ตรงไหน แค่ตรงนี้เองใช่ไหมคะ แต่ดูสิ อัลเฟรดยาวงวงยาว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 จนตกขอบไปเลยอ่า อัลเฟรดพยายามหาทุกวิถีทางที่จะซ่อนงวงยาวๆของเขาไว้ เพราะเขาอายใช่ไหม เขาพยายามม้วนงวงของเขาขึ้น เอาเชือกผูกผูกไว้ ซ่อนงวงไว้ในถุง แอบเก็บไว้ในถุง บางทีก็เอา ใบไม้ดอกไม้มาปิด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 ไว้ แต่ทำไมคะ ยังไงก็ยาวอยู่ใช่ไหม เห็นยาวอยู่ปะคะ เขาพยายามทุกวิถีทางแล้วก็ไม่สามารถซ่อนงวงยาวๆของเขาได้ มีอยู่วันหนึ่งอัลเฟรดก็นั่งอยู่หลังพุ่มไม้ แอบมองดูช้างตัวอื่นๆเล่นกันอย่างสนุกสนาน อืมอยากออกไปเล่นบ้างจังเลยนะ แต่ทำไมเขาไม่กล้าที่จะออกไปเพราะว่าอะไรคะ
งวงยาว
งวงยาวงวงยาวผิดปกติ อัลเฟรดอยากให้ตัวเองมีงวงปกติเหมือนช้างตัวอื่นๆ เขาเริ่มร้องไห้แล้ว ทำยังไงนะ งวงของฉันจะ เป็นปกติเหมือนเพื่อนๆตัวอื่นๆ มีอยู่วันหนึ่งขณะที่อัลเฟรดกำลังนั่งอยู่คนเดียว นั่งเล่นอยู่คนเดียวเหงาๆอยู่คนเดียว ก็มีเสียงดังขึ้นมา ช่วยด้วยค่ะ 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 วิเสียงอะไรนะอัลเฟรดคิด อัลเฟรดก็เห็นเพื่อนๆตัวอื่นๆ รีบวิ่งวิ่งไปที่ข้างๆไม้ลื่น บนไม้ลื่นก็มี มีใคร มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่บนไม้ลื่น เขากำลังร้องไห้ ร้องไห้ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ เขาไม่สามารถที่จะลื่นลงมาได้เพราะไม้ลื่นมันสูงมากๆเลย อัลเฟรดรู้ว่าเขาสามารถจะช่วยเด็กผู้หญิงคนนั้นได้ เขาเลยรีบวิ่ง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 ไปข้างไม้ลื่น รีบวิ่งไปวิ่งวิ่งวิ่งไป แล้วเขาก็ทำไม อ่างวงยาวๆของเขามีประโยชน์แล้วใช่ไหมคะอ่ายืดงวงยืดยืดยืดขึ้นไปข้างบนไม้ลื่น แล้วอัลเฟรดก็พูดกับเด็กผู้หญิงคนนั้นว่าอ่าจับงวงของฉันไว้นะ จับไว้แน่นๆนะอ่าแล้วอัลเฟรดก็ค่อยๆ อุ้มเด็กผู้หญิงคนนั้นลงมา เด็กผู้หญิงคนนั้นก็ลงมาอย่างปลอดภัย ขอบคุณนะคะที่ช่วยหนู ขอบคุณนะคะ อ่านับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาอัลเฟรดกับเด็กผู้หญิงคนนั้นก็กลายเป็นเพื่อนรักกัน อัลเฟรดไม่รู้สึกอับอายอีกต่อไป เขาเล่นกับเพื่อนๆตัวอื่นๆได้อย่างสนุกสนาน มีแต่สัตว์ตัวอื่นๆมาเล่นกับเขา ทุกคนดีใจแล้วก็เป็นเพื่อนรักกันในที่สุด อัลเฟรดก็คิดว่าฉันโชคดีจริงๆเลยนะ ถึงฉันจะไม่เหมือนคนอื่น แต่ฉันก็ทำประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้ นิทานเรื่องนี้ก็จบลง อัลเฟรดเก่งไหมคะ เก่งอ่ะตบมือให้อัลเฟรดอืมอ่ะแล้วเด็กๆทุกคนถึงหนูจะหน้าตาไม่เหมือนกัน แต่งชุดไม่เหมือนกัน เห็นไหมทำผมแต่ละคนมัดผมทำเป็นมวยไม่เหมือนกัน แต่ถ้าหนูเป็นเด็กดี หนูก็จะเป็นคนที่น่ารักแล้วทุกคนก็จะรักหนูค่ะ
ของเล่นเด็กดีค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราลองมาทำช้างน้อยเล่นกันนะคะ ช้างเริ่มจากกระดาษสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้ แล้วเดี๋ยวจะมีลายให้ลอกนะคะ พอเด็กๆลอกเสร็จแล้ว พับครึ่งตามรอย แล้วเห็นโค้งๆตรงขาตรงขาไหมคะ ตรงนี้ค่ะ ตัดออกมาแล้วจะเป็นหูช้าง มามาดูกันว่าตัดกันยังไง ตัดเป็นวงครึ่งวงกลมนะคะ อ่าพอเราตัดท้องช้างออกมาแล้วก็จะกลายเป็นหูช้างนะคะ เราลองมาแปะหูกัน ทากาว แล้วก็แปะเป็นหูข้างที่หนึ่ง อ่าพลิกกลับด้าน ทาหูอีกหูหนึ่ง แล้วก็แปะ อ่าตอนนี้ช้างของเรามีหูแล้ว แต่ยังขาดงวงใช่ไหมคะอ่าเดี๋ยวลองตัดงวงก่อน ตัดงวงตัดเป็นเส้นตรงๆ ค่อยๆตัดนะคะ อย่าให้ขาดนะ อ่า แล้วพอจากงวง งวงช้าง ตอนนี้มีสอง มีสองงวง แต่ปกติช้างมีงวงเดียวใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราติดกาวก่อนให้เหลือให้ช้างเหลืองวงเดียว อ่า พอเราติดงวงแล้วลองมาดัดงวงให้งวงงอนๆขึ้นนิดนึง ใช้กรรไกรนะคะ ดัดงวงขึ้น อ่า แล้วเราก็ ตั้งช้างอย่างนี้ แล้วเราก็ได้ช้างมาเล่นกันค่ะ สีชมพูแต่สีชมพูเดี๋ยวมันเหมือนกับหูนะคะ สีขุ่นหรือยังคะ สีเขียวนี่ไงคะสีเขียว เอาสีอะไรสี อืมกดกดกด วนวนกลมกลม อ่าช้างหนูใกล้เกิดแล้ว โอ้ช้างหนูสวยมากพ่อค่ะพ่ออ่าเอาออก ตัดตรงนี้ค่ะตัดตรงนี้
ช้างหนูเสร็จแล้วค่ะ ช้างหนูเสร็จแล้วค่ะ ช้างหนูเสร็จแล้วค่ะ
อ่าเก่งมากค่ะ เอาช้างมาสวัสดีกันเร็ว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะของหนูชื่ออะไรคะของหนูชื่ออะไร
จิตรกรจิ๋ว
น่ารักเลยทีเดียวนะครับสำหรับนิทานเรื่องนี้นะครับนะป๋อฟังดูก็เอ๊ะน่ารักแฮะเพราะว่าเขาก็จะมีช้างอยู่ตัวหนึ่งเนาะแล้วก็งวงยาวปี๊ดเลยตอนแรกๆก็นึกว่าเออตัวเราเนี่ยเป็นปมด้อยแต่เปล่าเลยนะครับสิ่งที่เขามีอยู่นั้นเป็นพิเศษกว่าคนอื่นด้วยซ้ำจะเห็นว่าสุดท้ายเขาสามารถนำงวงยาวๆของเขาเนี่ยมาใช้ประโยชน์ช่วยคนอื่นได้เอาละครับวันนี้นะป๋อเตรียมมาหนึ่งตัวเลยก็คือเจ้าตัวนี้แหละครับช้างอัลเฟรดที่มีงวงยาวปื๊ดเลยถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วเรามาวาดรูปตัวนี้กันนะครับ นะป๋อเริ่มจากส่วนหัวก่อนเลยนะครับเขียนกลมๆลงไปหนึ่งวง เด็กๆร่างวงกลมลงไปหนึ่งวงตามด้วยวงรีอีกหนึ่งวง ขาโค้งๆแบบนี้ อ้าวใส่เส้นโค้งลงไปสองวง ต่อจากนั้นใส่ใบหูเป็นรูปวงรีหนึ่งวง และด้านที่ถูกบังอยู่อีกหนึ่งวง ตามด้วยเส้นโค้งเส้นนี้นะครับลากปื๊ดตามนะป๋อเลย นี่ ยาวปื๊ดเลยนะครับโค้งปื๊ดไป อ่า เรียบร้อยแล้วก็เติมเส้นโครงหางขึ้นไปนิดนึงแบบนี้ เอาละครับเส้นร่างเรียบร้อยแล้วนะป๋อจะเริ่มลงเส้นจริง เริ่มจากใบหูปื๊ดลงมา ใส่เส้นใบหูลงไปนิดนึง ตามด้วย เส้นโค้งที่เป็นส่วนหัวปื๊ดขึ้นไปข้างบน ใบหูที่ถูกบังอยู่ซ้ำเส้นลงไป ถัดจากนั้นนะป๋อมาเขียนส่วนของงวงยาวๆปื๊ดนี่เจ้าช้างอัลเฟรดจะมีงวงที่ยาวมาก อ่า ซ้ำเส้นร่างที่ร่างเอาไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับยาวปื๊ดไปจนถึงด้านหลังเลย ตามด้วย เส้นนี้ แล้วก็บริเวณคอลงไป ถึงขา เท้าแล้วก็ใส่ เล็บเท้าไป สี่โค้งนะครับ ต่อจากนั้นซ้ำเส้นด้านหลังลงมาปื๊ดมาถึงขา ใส่ขาเข้าไป ใส่เล็บลงไปสี่โค้ง เรียบร้อยแล้ว ซ้ำเส้นขาตรงนี้นิดนึง ใส่ปลายหางนะครับเส้นหางปลายหาง นี่เส้นหางปลายหางนะครับตามด้วยวงรี ตรงนี้เป็นตา นะครับวงข้างนอกแล้วก็ใส่ตาดำไว้ข้างใน ต่อจากนั้นนะปอก็ใส่ ปากยิ้มเข้าไปนี่ใส่แก้มเข้าไปด้วย ใส่ผมให้สองเส้นเลย ต่อจากนั้นก็เป็นเส้นของ งวงใส่ไปนิดหน่อยนะครับตรงนี้ก็ตกแต่งนิดหน่อย เอาละครับเส้นจริงนะปอลงเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาระบายสีกันครับ นะปอเริ่มจากสีเหลืองนะครับ ระบายบริเวณดวงตาก่อน ใส่สีเหลืองไปนิดนึงนะครับตามด้วยสีชมพูอ่อนๆเลยสีชมพูคล้ายๆสีเนื้อ นะปอระบายบริเวณใบหู อ่าบริเวณใบหูด้านในแล้วก็รอบๆปากนี้นิดนึง นะครับ อ่ารอบๆปากนิดนึงนะครับ อ่ารวมถึงงวงด้านล่างด้วยนิดหนึ่งที่เหลือนะปอก็จะใช้สีเทานะครับ ระบายสีตัวเจ้าช้างอัลเฟรด เริ่มจากใบหูด้านหลังก่อนเลย พอมาถึงด้านหน้าเว้นแสงด้านบนไว้นิดนึง ส่วนที่เหลือก็ระบายลงไป ระบายลงไปให้ทั่วเลยนะครับ พอมาถึงส่วนหน้าอาจจะเว้นขาไว้นิดนึง ใบหูด้านบนซ้ำไปเลย บริเวณ หน้าด้านล่างก็ค่อยๆปล่อยออกมานะครับ จนมาถึงบริเวณ ลำตัวด้านหลัง ก็เว้นแสงไว้นิดนึงด้านบนนะครับ เป็นพื้นที่ที่แสงส่องสว่างอยู่ แล้วด้านล่างเราก็ระบาย ทั่วๆลงมาจนถึงท้อง ของเจ้าช้างอัลเฟรด บริเวณขาหลัง ต่อจากนั้นนะปอจะกลับมาดูบริเวณ งวง ไล่ระบายสีจากด้านบนลงมาเลย ตลอดแนวของงวงช้างนะครับระบายไปจนถึงปลายเลยนะครับถึงด้านปลายของงวงช้าง เรียบร้อยแล้วก็เหลือส่วนที่เป็นขา ด้านหน้า เว้นแสงนิดนึงและขาด้านหลัง ส่วนขาอีกสองข้างนั้นถูกบังอยู่นะครับเราก็เลยไม่ได้เขียนเอาไว้ ช้างอัลเฟรดของน้าป๋อก็ระบายสีเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นสีเทาซะเป็นส่วนใหญ่นะครับจะเห็นว่างวงยาวๆของเขานั้นได้ใช้ประโยชน์พอดีคันขาด้านหลังก็เลยเอางวงอ้อมไปเกาขานะครับเด็กๆล่ะครับวาดกันทันไหมเอ่ยตัวนี้ไม่ยากเลยนะครับมีเส้นไม่มากเลยนะครับถ้าเกิดว่าวาดเรียบร้อยแล้วแล้วก็อย่าลืมส่งมาอวดกันบ้างนะครับแล้วคราวหน้าเราพบกันใหม่ครับ
กระรอกน้อยเด็กดี
ยิ้ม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 พบกันทุกวันเรายิ้ม ยิ้มหน่อยสิจ๊ะ ยิ้ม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 พบกันทุกวันเรายิ้ม ยิ้มหวาน ยิ้มแย้มแจ่มใสเราเริ่มวันใหม่ทักทายด้วยรอยยิ้ม ยิ้มแย้มแจ่มใสเราภาคภูมิใจเมืองไทย เมืองยิ้ม
อมยิ้มแสนสวย หวานหวานชื่นใจ สีสันสดใส แบ่งแบ่งกันกิน
โอ้โห กระรอกน้อยขาสงสัยจะมีเพื่อนๆยกมือกันใหญ่แล้วขอแบ่งอมยิ้มด้วย กระรอกน้อยชอบทานใช่ไหมเนี่ย
ชอบมากๆเลยค่ะ
อื ม คนที่ชอบอมยิ้มอ่ะ ไม่กลัวฟันผุเหรอคะ
กระรอกน้อยไม่กลัวค่ะ เพราะกระรอกน้อยแปรงฟันเก่งมากๆเลยค่ะง่ายนิดเดียว
อืมอืม
แค่เอาแปรงสีฟันเนี่ย ถูซ้ายทีขวาที ฟันก็สะอาดแล้วค่ะ
เหรอคะ ขวาทีซ้ายทีก็สะอาดแล้ว แต่ครูว่าถ้าแปรงแบบนี้นะ อีกไม่นานหรอกกระรอกน้อยอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นฟันชุดที่สามคือฟันปลอมค่ะ
อุ๊ย ไม่เอาค่ะ กระรอกน้อยไม่อยากใส่ฟันปลอม คุณครูมีวิธีแปรงฟันที่ถูกต้องไหมคะ
เดี๋ยวนะคะเราไปฟังคำแนะนำจากคุณหมอจูนดีกว่า เด็กๆแล้วก็กระรอกน้อยจะได้มีฟันที่สวยแล้วก็แข็งแรงด้วย
วันนี้หมอจูนจะมาสอนวิธีแปรงฟันสำหรับเด็กค่ะ ในส่วนของเด็กเล็กที่ยังไม่สามารถแปรงฟันเองได้ คุณแม่จะเป็นคนแปรงให้นะคะ โดยจับให้น้องนั่งหันหลังพิงคุณแม่ คุณแม่ใช้แปรงขนาดเล็กที่มีขนแปรงนุ่มๆ แปรงให้น้องตามนี้นะคะ ฟันบนแปรงลง ฟันล่างแปรงขึ้น แปรงให้ทั่วทั้งด้านนอกและด้านในนะคะ ส่วนฟันที่ทำหน้าที่ในการบดเคี้ยว ให้วางแปรงตั้งฉาก และถูซ้ำไปมา สี่ถึงห้า ครั้งค่ะ อย่าลืมแปรงลิ้นให้น้องนะคะ สำหรับเด็กโตที่สามารถแปรงฟันได้เองแล้ว คุณแม่ต้องคอยกำกับดูแลนะคะ ว่าน้องแปรงได้ตามนี้หรือเปล่า ฟันบนแปรงลง ฟันล่างแปรงขึ้น ให้สะอาดทั้งด้านนอกและด้านในนะคะ สำหรับฟันที่ทำหน้าที่ในการบดเคี้ยว ให้วางแปรงตั้งฉาก ถูซ้ำไปมา สี่ถึงห้า ครั้งค่ะ หลังจากนั้นอย่าลืมแปรงลิ้นนะคะ ที่สำคัญที่สุด อย่าลืมดื่มน้ำสะอาดทุกครั้ง หลังดื่มนมและรับประทานอาหารค่ะ
ทีนี้กระรอกน้อยนะคะ ก็รู้วิธีแปรงฟันที่ถูกต้องแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ต่อไปนี้กระรอกน้อยจะแปรงฟันตามที่หมอจูนแนะนำเลยค่ะ
ดีมากเลยค่ะ แปรงฟันให้ถูกวิธีนะคะ แล้วก็ทานอาหารที่มีประโยชน์ หนูทุกคนนะคะ ก็จะมีฟันที่แข็งแรง ตอนแรกเราจะมีฟันน้ำนมนะคะ แล้วฟันน้ำนมนี่ก็ต้องหลุดร่วงไป พอมีฟันแท้ขึ้นล่ะค่ะ ฟันแท้ก็จะแข็งแรง ยิ้มสวย พูดสวย พูดเพราะนะคะ
ค่ะคุณครู คุณครูคะ วันนี้มีจดหมายทางบ้านเยอะแยะเลยค่ะ กระรอกน้อยจะช่วยคุณครูตอบนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ จดหมายทุกฉบับอ่านแล้วชื่นใจค่ะ
เพื่อนๆคอยดูชื่อของตัวเองให้ดีๆนะคะ ว่ามีของใครบ้าง
ขอบคุณสำหรับจดหมายทุกฉบับเลยค่ะ ลายมือก็สวยนะคะ แล้วครูก็ได้รู้จักกับหนูมากขึ้นค่ะ กระรอกน้อยอยากจะบอกที่อยู่ถ้าเพื่อนๆอยากจะเขียนจดหมายมาคุยกันนะคะ
ค่ะ รายการบ้านเด็กดี ตู้ปอนอหนึ่งสองสามหก ปนฝนานา กรุงเทพ หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งสอง หรืออีเมล address บ้านเด็กดี แอท ยาฮู ดอท คอม
สำหรับวันนี้นะคะ ครูกับกระรอกน้อยก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อน ขอให้เด็กๆทุกคนเป็นเด็กดี ว่านอนสอนง่าย อยู่เย็นเป็นสุขทุกคืนวันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ขอลาแล้ว เพื่อนจ้าขอลาก่อน ถึงเวลา หนูจะนอนพักพอแล้วนะ
กลีบดอกไม้หุบลงแล้วนะแก้วตา เราจงมาไหว้พระสวดมนต์กัน ขอพรให้ปู่ย่าอีตายาย พ่อและแม่สุขสบายอายุมั่น อีกคุณครู และพี่น้องปองผูกพัน เฝ้ารอวัน พบกันใหม่ ในบ้านเด็กดี